เริ่มแล้วนะ ก้มลงหน่อยมันจะได้ท่าสวย โอเค
เยอะไหม
เริ่มแล้ว ดอกบัวสีชมพูสวยงามมาก จนถึงโค้งนั่นเด้อ
แต่เขากลับขึ้นมาเอาต้นนี้ไป
แล้วปีพี่กลับขึ้นมาถ่ายหนูไหม เดี๋ยวไปเบิ้งวิดีโอก่อนว่าโอเคบ่โอ้โห
ตอนเขาถ่ายเขาก็รู้เนาะแบบเขาไปเบิ้งในกล่องมันเป็นคนละ วิวกับที่เขาถ่ายเลยเด้
เออ
มันเป็นคนละวิวที่กับเขามองเห็นนั่นไง ถ้าที่เรา ระวัง เสียจักรยานเสียค่ะ การจักรยานเสีย
ได้อยู่คือเก่าล่ะ
ค่ะ
สวย